สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแปลบทความของสื่อเกาหลีใต้ที่พูดถึงทีมไทยนะคะ โดยเป็นบทความที่เขียนขึ้นก่อนที่ไทยจะแข่งกับเกาหลีใต้ใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ค่ะ พาดหัวข่าวก็เป็นสิ่งที่กัปตันกิฟต์วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ได้ให้สัมภาษณ์ไว้กับไทยรัฐค่ะ สื่อเกาหลีก็ตามข่าวจากสื่อไทยเหมือนกันนะคะเนี่ย ก็จะแปลภาพรวมแบบสรุปๆนะคะ หัวข้อข่าวคือ เมื่อถูกถามว่าเกาหลีใต้น่ากลัวขึ้นไหม วิลาวัณย์เชื่อว่าทีมไทยยังมีความได้เปรียบ ต่อมาก็เป็นเนื้อหาในบทความนะคะ หลังโตเกียวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยได้พัฒนาขึ้นโดยการเปลี่ยนถ่ายผู้เล่นรุ่นสู่รุ่นอย่างมั่นคง ซึ่งจากอันดับโลกของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ เอฟ ไอ วี บี ในตอนนี้ ก็เป็นไทยที่แซงเกาหลีใต้ขึ้นไปแล้ว โดยทีมไทยอยู่อันดับที่ สิบสี่ เกาหลีใต้อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า อันนี้แปลตามบทความนะคะ ปัจจุบันไทยอยู่อันดับที่ สิบห้า และเกาหลีใต้อยู่อันดับที่ ยี่สิบหก ค่ะ ต่อมาก็พูดถึงโปรแกรมการแข่งขันที่ไทยและเกาหลีใต้จะเจอกันในศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม และพูดถึงผลการแข่งขันในนัดที่ผ่านมาของทั้งสองทีม รวมทั้งพูดถึงผลการแข่งขันของไทยใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง ที่ไทยผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ โดยบอกว่าจากฟอร์มการเล่นดังกล่าวทำให้ทั่วโลกต่างให้ความสนใจกับการเล่นของทีมไทย ซึ่งศูนย์กลางของทีมไทยคือมือเซตพรพรรณเกิดปราดที่ได้มีโอกาสโชว์ฝีไม้ลายมือ หลังจากที่ผ่านมาอยู่ใต้ร่มเงาของนุสราต้อมคำ พรพรรณได้แสดงให้เห็นถึงรูปแบบการเล่นที่มีระบบ มีโครงสร้าง และช่วยตัวตบของทีมด้วยสปีดบอลที่รวดเร็ว ทั้งนี้พรพรรณจะเล่นให้กับทีม ไอ บี เค Altos ในฤดูกาลหน้าด้วย สิ่งนี้ยิ่งทำให้พรพรรณได้รับความสนใจจากวอลเลย์บอลเกาหลีใต้เป็นอย่างมาก และนอกจากพรพรรณแล้วยังมีวิภาวีสีทองที่จะเล่นให้กับทีมฮุนได และธนชาสุขสดที่จะเล่นให้กับทีมโคเรียเอ็กซ์เพรสเวย์อีกด้วย นอกจากนี้สื่อเกาหลียังพูดถึงสถิติของพรพรรณใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ที่ตอนนี้อยู่อันดับที่สอง เป็นรองเพียงบรีคิงมือเซตชาวแคนาดาเท่านั้น สื่อเกาหลีก็ให้ความสนใจพรพรรณจริงๆเลยนะคะ ต่อมาก็พูดถึงตัวตบที่มีประสบการณ์ในลีกต่างประเทศ โดยพูดถึงชัชชุอรโมกศรี พิมพิชยากกรำ อัชราพรคงยศ ข่าวก็บอกทั้งส่วนสูง ปีเกิด สถิติการทำแต้มใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ซึ่งในข่าวบอกว่าบุ๋มบิ๋มสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรเลยทีเดียว สื่อก็ใจดีเพิ่มความสูงของน้องให้ด้วยนะคะเนี่ย ต่อมาก็พูดถึงผู้เล่นบอลเร็ว หัตถยาบำรุงสุขและทัดดาวนึกแจ้ง โดยบอกว่าเป็นผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่ง ในข่าวบอกว่าหัตถยาบล็อกได้ดีที่สุด และบอลเร็วระหว่างพรพันธ์กับทัดดาวก็น่ากลัวมากๆ ส่วนกัปตันทีมปิยนุชแป้นน้อยที่เป็นลิเบโร่ก็ถือเป็นเสาหลักของทีมเช่นเดียวกับพรพันธ์ ต่อมาบทความก็ได้พูดถึงบทสัมภาษณ์ของกัปตันกิฟต์วิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ที่ได้ให้สัมภาษณ์ไว้กับไทยรัฐ พูดถึงการที่คิมยอนยองกลับมาช่วยทีมเกาหลีใต้ในฐานะที่ปรึกษาของทีม โดยเมื่อถูกถามว่าความน่ากลัวของเกาหลีใต้จะมากขึ้นไหม วิลาวัณย์ตอบว่ามันอยู่ที่ตัวผู้เล่นที่ลงเล่น คิดว่าเราก็ยังได้เปรียบและยังมั่นใจในทีมไทย บทความก็พูดต่อไปว่า ที่ผ่านมาทีมไทยมักถูกเกาหลีใต้ขัดขวางในการที่จะได้ไปโอลิมปิกครั้งแรก โดยเกาหลีใต้ได้โชว์ฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งและมีความสูงเป็นอาวุธ และสุดท้ายสื่อเกาหลีก็ได้ให้ความเห็นในเรื่องการไปโอลิมปิกของทีมไทยด้วยค่ะ โดยบอกว่า บรรดาผู้เล่นที่ถือว่าเป็นผู้เล่นในยุคทองของวอลเลย์บอลไทย ที่นำโดยนุสลาต้อมคำก็ได้ retire จากทีมชาติกันแล้ว แต่ผู้เล่นที่ถือเป็นยุคทองอีกรุ่นหนึ่งกำลังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพให้เป็นที่รู้จักในเวทีระดับโลก ความฝันของทีมไทยที่จะได้ไปโอลิมปิกที่ปารีสในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็มีแนวโน้มที่จะเป็นความจริงมากขึ้น เป็นเพราะประโยคสุดท้ายเลยนะคะเนี่ยที่ทำให้อยากแปลมา สื่อเกาหลีก็ให้ความสนใจและชื่นชมทีมไทยมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้สาวไทยสู้ๆ เพื่อทำความฝันในการไปโอลิมปิกให้เป็นความจริงนะคะ